คุณเคยสงสัยกันไหมว่าเกมที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง บางคนอาจจะบอกว่าภาพยังไงก็ได้ ขอให้มันสนุกก็พอ บางคนคือต้องขอเนื้อเรื่องที่มีความเข้มข้นน่าติดตามมาไว้ก่อน แต่บางคนเขาก็ไม่สนใจเลย ขอแค่ภาพสวยก็ทำให้มีความสุขแล้ว แน่นอนครับว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องรสนิยมที่หลายๆคนอาจจะคิดเห็นไม่ตรงกัน เพราะว่าเรานั้นมองกันคนละมุม ซึ่งในวันนี้ผมจะเอาหัวข้อนี้มาพูดคุยกัน โดยที่ข้อมูลทั้งหมดจะมาจากประสบการณ์และความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลย ถ้าเกิดใครที่ไม่เห็นด้วยหรือมีอะไรอยากจะเพิ่มเติม อันนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ตามสบายเลยแต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็เช่นเคยครับ หากคุณยังไม่ได้กด sub ให้กันก็อย่าลืมกดให้กันเบาๆที่ปุ่มด้านล่างคนละหนึ่งครั้ง และสำหรับวิดีโอตอนนี้ก็ยังคงสนับสนุนโดยร้าน GPU2 Shop หากว่าคุณอยากจะได้คอมแรงๆแต่ว่ามีราคาถูก ผมก็ขอแนะนำร้านนี้ ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมไปติดตามโปรต่างๆที่เพจทางร้านกันได้เลยครับเอาล่ะก็ขายของกันยังเคยไปแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยการที่เกมเกมหนึ่งมันจะเป็นเกมที่เทพได้ มันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ ให้ผมสรุปเลยก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในวิดีโอเกม ยังไงก็ต้องเป็นเรื่อง gameplay แน่นอน เพราะต่อให้มันภาพจะสวยเทพเนื้อเรื่องระดับออสการ์แค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิด gameplay มันไม่สนุกมันจะเป็นเกมที่ดีได้ยังไง ดังนั้นขอฟันธงเลยว่า gameplay นั้นสำคัญที่สุดเอาละจบคลิปแยกย้าย จะบ้าเหรอจะจบแค่นั้นได้ไง ก็จริงอยู่ที่ gameplay มันคือส่วนสำคัญอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเกมเกมนั้นมันจะสนุก เอาแบบที่ basic ง่ายๆเลยก็แค่ไปลองเล่นมันจะมีอะไรยากล่ะจริงไหม แต่ทีนี้ผมขอถามกลับกันละกัน ว่าแล้วทำไมคุณถึงอยากจะต้องไปเล่นเกมเกมนั้น เพราะว่าถ้าเกิดอยากจะรู้แค่ว่าเกมเกมนั้นมันจะสนุกหรือเปล่า แล้วเราจะต้องยอมเสียตังค์เพื่อที่จะจ่ายเงินและลองเล่น อันนั้นผมก็คิดว่ามันก็คงจะไม่สมเหตุสมผลไปหน่อยอ่ะงั้นลองมาย้อนดูกัน ว่าทำไมคุณและผมถึงต้องยอมซื้อเกมเกมหนึ่งมาเพื่อพิสูจน์ว่าเกมนั้นมันสนุกจริง ลองไล่ดูก็จะมีเกมกระแสที่คนพูดถึงกันเยอะ เกมภาคต่อที่คุณรัก เกมที่ยูทูบเบอร์หรือว่าสตรีมเมอร์คนโปรดคุณเล่น ไม่ก็เป็นเกมที่คุณเจอโฆษณาบ่อยจนอดใจไม่ได้ต้องซื้อมาเล่น หรือไม่มันก็อาจจะเป็นเกมที่ได้คะแนนรีวิวจากสื่อแบบถล่มทลาย ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมพอจะนึกออก แต่ถ้าเกิดสมมติล่ะว่าถ้าเกิดมันเป็นเกมอินดี้เป็นเกมใหม่แกะกล่อง และก็เป็นเกมที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง แบบนั้นคุณจะกล้าที่จะซื้อมาเล่นด้วยตัวเองไหม ในส่วนนี้ผมบอกเลยว่ายากครับ มีไม่กี่คนหรอกที่จะกล้าซื้อมาลองเล่นถ้าเกิดเงินไม่เหลือ สู้เก็บเงินเอาไว้ซื้อเกมที่อยากจะเล่นจริงๆดีกว่า เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันเป็นเงี้ย นั่นแหละครับ นั่นจึงทำให้ Presentation ตั้งแต่ตอนเปิดตัวมันสำคัญ เพราะผมก็คิดว่ามันก็มีเกมไม่น้อยเลย ที่จะทำให้หลายๆคนนั้นอยากจะลองซื้อมาเล่นแม้ว่าจะไม่รู้จักเพราะเห็นการเปิดตัว ซึ่งในเรื่องการ present เนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าเกมไหนเขาจะมีการ present ยังไง ผมขอยกตัวอย่างอย่างเกมที่ผมเคยรักอย่าง ARK กันละกัน ตอนเปิดตัวเนี่ยมันคือเกมที่ประสบความสำเร็จในการเปิดตัวเป็นอย่างมาก ด้วยระบบที่เราเห็นว่าเราสามารถมีชนเผ่า และก็สามารถเลี้ยงดูและก็ออกล่าไดโนเสาร์ได้ และที่สำคัญเลยคือภาพในตัวเกมนี้มันก็โคตรสวยเลย ความเป็นธรรมชาติพื้นผิวอันสวยงามแอนิเมชันของไดโนเสาร์ทุกอย่างคือมันดูจัดหนักจัดเต็มจนหลายๆคนยกให้มันเป็นเกมที่มีภาพสวยมาก และในตัวอย่างเนี่ยคือเขาใช้ gameplay ที่สามารถเล่นได้จริงมา present นั่นก็เท่ากับว่าเขาก็สามารถซื้อความเชื่อใจของผู้เล่นได้แล้วระดับหนึ่งประมาณว่าถ้าเกิดคุณซื้อเกมเราไปเล่นเนี่ยคุณจะได้รับประสบการณ์แบบนี้แน่นอน แล้วเป็นไงกันบ้างไงไอช่วงที่เกมออกใหม่ ตอนนั้นการ์ดจอ GTX 9080 Ti กับ Titan คือการ์ดจอที่แรงที่สุดในตลาด เจอ ARK เข้าไปวิ่งกันไม่ถึง 30 เฟรมเลยทีเดียว ดังนั้นคอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่ในยุคที่เกมนี้กำลังดังอะคอมแรงแค่ไหนก็น่าจะปรับได้ประมาณ medium ไม่เกินนั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าในส่วนนี้ภาพมันไม่ได้สวยตามที่โฆษณาไว้แต่อย่างใด แต่ว่าบังเอิญมันบังเอิญที่ว่า gameplay ของมันก็ปังมากจนใครที่เล่นนั้นจะต้องติด พอคนเล่นเขาเกิดความสนุกเขาก็บอกต่อ และพอมีเหล่ายูทูบเบอร์ดังๆ ออกไปเล่นน้องๆที่ดูก็อยากเล่นเท่านั้นแหละครับเกมดังเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นการหลอกลวงผู้เล่นไปหน่อยที่บอกว่าภาพมันจะสวย แต่ในเรื่องความสนุกจาก gameplay เนี่ยมันก็ของจริง นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อคือ Presentation เนี่ยมันสำคัญจนเรียกว่าสำคัญมาก คือไม่มีใครรู้หรอกว่าเกมเนี่ยมันจะสนุกไหม แต่ถ้าเกิด Presentation เขาดี ยังไงคนก็ต้องอยากที่จะลองหามาเล่น แล้วพอเขาซื้อมาลองเล่นมันก็อยู่ที่ตัวเกมแล้วว่ามันจะสนุกจนทำให้เขาติดได้แค่ไหน เห็นไหมครับว่า gameplay สำคัญ แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้น first impression จากการ present มันก็ต้องมาก่อน และก็ถ้าเกิดจะถามว่าในเรื่องความสวยงามของภาพอ่ะมันสำคัญไหม ความสวยงามที่ผมหมายถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าภาพจะต้องสมจริงนะครับ คือภาพมันจะต้องดูดีตามที่เกมนั้นควรจะเป็นนะในส่วนนี้ส่วนตัวแล้วผมว่ามันก็สำคัญนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สำคัญเท่า gameplay แต่มันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องเน้นไม่แพ้กันเลย เพราะว่าความสวยงามเนี่ยผมว่ายังไงมันก็คือ first impression แรก มันคือสิ่งที่เราจะได้รู้ก่อนที่จะเห็นพวกระบบหรือว่ากระทั่งชื่อเกมเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณไม่เชื่อ คุณลองไปดูพวก reaction ของเกมต่างๆที่เขาโชว์พลังกราฟิกก็ได้ คือไม่ต้องสนด้วยซ้ำอะว่าเกมมันจะสนุกหรือมีอะไรให้ทำแค่ไหน ขอแค่ให้มันมีภาพสวยคนเขาก็สนใจกันแล้ว นั่นแหละครับ นั่นจึงเป็นสิ่งที่ความสวยงามของภาพนั้นก็สำคัญ เผลอๆผมคิดว่า first impression ในเรื่องความสวยงามเนี่ยมันสำคัญยิ่งกว่าระบบเกมซะอีก และก็แน่นอนว่าในตอนที่เล่นเนี่ยภาพอันสวยงามมันก็จะทำให้เราฟิน การที่เราเข้าไปชมนกชมไม้เปิด photo mode เก็บภาพสวยๆ ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คนเรานั้นชอบไม่แพ้เรื่อง gameplay เหมือนกัน เผลอๆบางคนไม่ต้องเล่นด้วยซ้ำแค่เปิดเกมเล่นปรับสูงๆถ่ายรูปเขาก็ฟินกันแล้ว เพราะงั้นแหละพวกเทคโนโลยี Ray Tracing มันเลยขายดี แม้ว่าจะไม่ได้ทำให้เกมมันสนุกขึ้นเลยก็ตาม แต่ไม่ว่าจะยังไงเรื่องภาพที่สวยงามมันก็เทียบไม่ได้เลยเมื่อวัดกับตัว gameplay ในช่วงแรกคุณอาจจะฟินมากกับการที่เกมมันมีภาพสวยงามก็จริง แต่พอคุณเล่นไปสักพักเชื่อเหอะคุณจะมองข้ามภาพที่สวยงามนั้นไปเอง ผมลองเคยปรับ low เล่นเกม Triple A เกมไหนสักเกมเนี่ยแหละ ตอนแรกคือหงุดหงิดชิบหายเพราะว่าภาพอย่างแย่ แต่พอเล่นไปสัก 5 นาทีผมก็ลืมไปเลยเรื่องภาพไม่สวยเพราะว่าเกมมันสนุก และจากนั้นเราก็จะไปโฟกัสในเรื่อง frame rate ที่สูงแทนเพราะมันมีผลกับเรื่อง gameplay โดยตรง และก็เพราะแบบนั้นนั่นแหละเรื่อง performance มันก็เลยเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันสำหรับ performance ในที่เนี้ยผมจะยกตัวอย่างเช่นว่ามันกินเครื่องไหมมีบั๊กไหมเกมเล่นแล้วเด้งหรือเปล่า อันที่จริงผมก็เคยสับสนในตัวเองเหมือนกันนะว่าระหว่าง gameplay กับ performance เนี่ยอันไหนมันควรจะสำคัญกว่ากัน ถ้าเกิดเกมมันเทพมากแต่มันเด้งหลุดบ่อยอะไรแบบเนี้ยเราจะเซ็งหรือเปล่า ซึ่งผลสรุปแล้วก็คือยังไง gameplay มันก็สำคัญกว่า เพราะต่อจะให้ performance มันแย่แค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดมันสนุกอะยังไงเราก็ต้องพยายามที่อยากจะเล่นต่อ ไม่งั้นตอนผมเด็กๆ คงไม่มีหรอกไอคนที่ทนเล่น Crysis 15 เฟรมจนจบได้เนี่ย ยกตัวอย่างอย่างในยุค Play 4 Bloodborne ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นตัวอย่างที่ดี Play 4 รันไม่ถึง 30 เฟรมก็ถูกชิบหายเลย แถมเกมก็ยาก แต่ว่าเกมมันดันสนุกไง ผู้เล่นสาย hardcore ทั้งหลายเขาก็เลยแก้ด้วยการพยายามทำตัวให้มันชินกับ frame rate แบบนั้น นั่นแหละครับ เป็นอีกข้อหนึ่งเลยที่ยืนยันว่ายังไง gameplay มันก็สำคัญที่สุด เว้นแต่ว่าเกมมันจะถึงขั้นเด้งหลุดจนน่าหงุดหงิด อันนั้นก็คือเป็นกรณียกเว้นเพราะเราจะเล่นไม่ได้เลย ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นเกมมันจะสนุกแค่ไหนมันก็ไม่มีความหมายแล้ว ในกรณีนี้ผมคิดว่ามองเป็นกรณีไปน่าจะเหมาะสมกว่า และในด้านเนื้อเรื่องล่ะ ถือว่าสำคัญไหม อันนี้ผมบอกตามตรงเลยว่า ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม เนื้อเรื่องมันคือสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะให้ความสำคัญเป็นอันดับสุดท้ายเสมอ คือเพราะอะไรล่ะทำไมผมถึงไม่ให้ความสำคัญกับเนื้อเรื่อง หรือเพราะว่าผมไม่สนใจในเนื้อเรื่องเกมเหรอ อันนั้นตอบเลยว่าไม่ใช่ ส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นส่วนที่จำเป็นแต่ว่าไม่ต้องมีก็ได้ การที่จะถอดมันออกไปเลย มันก็ไม่ได้ทำให้ gameplay นั้นสนุกน้อยลงแต่อย่างใด คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันทำให้คุณอิน หรือมีอะไรให้ตื่นเต้นมากกว่าการเล่นเฉยๆก็จริง แต่ความรู้สึกเหล่านั้นอ่ะมันก็จะเกิดขึ้นแค่ในการเล่นแค่ครั้งแรกเท่านั้น เพราะว่าการเล่นครั้งที่2เนี่ยคุณอาจจะไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องแล้วก็ได้ ไม่ก็อาจจะสนใจน้อยลง ก็ gameplay อ่ะมันยังพลิกแพลงทำโน่นทำนี่ได้ แต่เนื้อเรื่องยังไงมันก็คือเรื่องเดิมอ่ะคงไม่มีใครตื่นเต้นกับการดูหนังเรื่องเดิม2ครั้งได้หรอกมั้ง เว้นแต่ว่าเนื้อเรื่องในเกมนั้นมันจะสามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ตามสิ่งที่เราเลือกหรือสิ่งที่เราทำอันนั้นก็ถือว่าเป็นอีกกรณีหนึ่งแต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเนื้อเรื่องมันจะไม่จำเป็นเอาซะเลย เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็จะมีส่วนที่ทำให้ gameplay นั้นมีความสมเหตุสมผลมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นตอนเริ่มเนื้อเรื่องมันจะปูเลยว่าเราจะเป็นตัวละครที่ไม่มีอาวุธหรือว่ามีของอะไรเลย แต่พอเล่นไปตามเนื้อเรื่องสักพัก พวกไอเทมหรือว่าพลังของผู้เล่นมันก็จะเยอะขึ้นตามลำดับตามเนื้อเรื่องนั่นแหละครับประโยชน์ของเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ gameplay มันคือส่วนหนึ่งที่จะทำให้ระบบ gameplay นั้นมีความหลากหลายได้อย่างแนบเนียนมากขึ้น ลองคิดว่าถ้าเกิดเกมเกมหนึ่งไม่มีเนื้อเรื่องเลย แล้วเกมดันยัดไอเทมหรือว่าพลังใหม่ๆให้ผู้เล่นโดยไม่มีเหตุผล gameplay มันก็คงจะแปลกๆอ่ะ คือถ้าถามว่ามันสนุกน้อยลงไหมมันก็ไม่ แต่เรื่องความอินเนี่ยมันก็คงแปลกๆอ่ะจริงไหม ดังนั้นอ่ะเนื้อเรื่องสำคัญครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ส่วนสำคัญที่จะต้องมี แต่ถ้าเกิดมีไว้มันก็จะทำให้ gameplay นั้นมีอรรถรสมากขึ้นกว่าเดิม สรุปแล้วเรื่ององค์ประกอบที่ผมว่าไปเนี่ย ผมขอเรียงลำดับแบบนี้เลยก็แล้วกัน gameplay สำคัญที่สุดรองลงมาคือ performance ที่เหลือก็การนำเสนอเนื้อเรื่องและก็ความสวยงามของภาพตามลำดับ ก็จริงที่ผมพูดบ่อยเหลือเกินว่า gameplay มันคือส่วนสำคัญมันคือฐานอันดอนอันสูงสุด แต่เรื่องอื่นมันก็เป็นส่วนประกอบสำคัญที่จะทำให้ gameplay นั้นมีความสนุกมากขึ้น ถ้าเกิดเป็นไปได้อะผมก็อยากให้ทุกเกมเนี่ยมันมีครบทุกอย่างเลย แต่ถ้าเกิดสมมติจะให้ผมตัดอันใดอันหนึงออกไป ก็แน่นอนว่าผมขอตัดเรื่องภาพสวยออกไปก่อน เพราะก็อย่างที่บอกว่าเรื่องภาพสวยกับเกมสนุกมันไม่เหมือนกัน ไม่งั้นผมคงไม่ enjoy กับการไปเล่นเกมเก่าๆหรอก ที่กลับเล่นเกมเก่าๆได้เนี่ยเพราะว่าเกมมันสนุกล้วนๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดจะถามว่าแล้วมันมีจริงไหมไอเกมที่มันมีครบทุกอย่างตามที่ผมว่ามา มีทั้ง gameplay สนุก มีการนำเสนอดี มี performance เทพ และก็ภาพสวย ทั้งชีวิตเนี่ยผมขอยกให้เกมเดียวเลย เกมนั้นคือ God of War ในปี 2018 หรืออย่างน้อยๆผมก็กล้าพูดว่านี่คือเกมที่ perfect ที่สุดในรอบ 10 ปีนี้แล้ว คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันทำได้น่าสนใจ น่าติดตาม มีเหตุผลรองรับตั้งแต่ต้นจนจบ อย่างต้นไม้ต้นแรกที่เคโทสตัดอ่ะ มันมีกระทั่งเหตุผลมารองรับเลยว่าทำไมเคโทสต้องตัดต้นไม้ตรงนั้น พอผมได้รู้ความจริงผมกับทึ่งเลย ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเขาจะวางบทได้แนบเนียนขนาดนี้ ที่สำคัญเลยเรื่องราวของการเดินทางระหว่างพ่อลูกอ่ะมันก็เข้าใจง่ายและก็ดึงดูดให้เราติดตาม เหมือนกับว่าเราจะได้เดินทางและเติบโตไปพร้อมกับ2พ่อลูกนี้ไปด้วยกัน ส่วนในเรื่องการนำเสนอก็อย่างที่รู้กัน แค่ตัวอย่างแรกที่เขาเอามา present หลายๆคนก็ตื่นเต้นแล้ว จากเกม Hack and Slash เดินหน้าและฆ่ามัน กลายมาเป็นเกมที่ต้องเน้น tactic ในการเล่นและก็ร่วมสมัยมากขึ้น รวมไปถึงการนำเสนอเหล่าทวยเทพที่อ้างอิงมาจากตำนานที่ไม่เหมือนเดิม นั่นจึงทำให้ God of War ในปี 2018 กลายเป็นเกมที่หลายๆคนนั้นตื่นเต้นตั้งแต่แรกเห็น และก็แน่นอนว่า gameplay มันคืออะไรที่สุดยอดแบบสุดยอดที่สุด มันสนุกตื่นเต้น สามารถพลิกแพลงได้หลากหลาย และก็ท้าทายความสามารถ แถมคุณยังสามารถเล่นซ้ำได้ แม้ว่าคุณจะเล่นจบไปแล้วหลายครั้งก็ตาม ส่วนเรื่องกราฟิก อันนี้ไม่ต้องกังขาเลยสำหรับตอนนั้นนี่คือเกมที่ภาพสวยที่สุดแล้วสำหรับ PS4 ทุกอย่างมันดูสมจริงดูยิ่งใหญ่ และที่สำคัญมันไม่กินเครื่องเลย คิดดูกันละกัน PS4 Pro อะสามารถ run เกมนี้ได้เกือบ 60 เฟรมทั้งเกมอะคือมีเกมไหนบ้างอะที่ภาพสวยขนาดนี้และยังลื่นขนาดนี้อีก เพราะงั้นสำหรับผมแล้ว God of War ในปี 2018 นี่คือเกมที่สมบูรณ์แบบอย่างไม่ต้องสงสัยเลย ส่วนใครที่คิดว่าอ้าวแล้ว Red Dead 2อะเกมนั้นสู้ God of War ไม่ได้เหรอคำตอบคือสู้ได้ เกมนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเนื้อเรื่องการนำเสนอหรือว่า gameplay และก็กราฟิก ทุกอย่างมันเทพจนหลาย ๆ ครั้งผมคิดว่ามันเหนือกว่า God of War ด้วยซ้ำแต่ว่าสำหรับตอนที่ Red Dead 2 มันอยู่บนคอนโซล ตอนนั้นผมต้องยอมรับเลยว่า performance มันไม่ค่อยดี คือเรื่อง frame rate เนี่ยตกกระจุยเลย อันนี้คือยังไม่นับเรื่องที่มันโดน downgrade อีก ก็เข้าใจแหละว่าพลังของมันถูกจำกัดอยู่บนคอนโซลที่มีอายุหลายปีแล้วทำให้เกมมันไม่สามารถแสดงพลังออกมาได้เต็มที่ พอมันได้มา port ลง PC ที่มีฮาร์ดแวร์ที่สามารถไปได้ไกลกว่าเดิม มันก็อลังการแบบที่มันควรจะเป็น แต่ว่านั่นมันคือในช่วงหลังที่เกมออกมาสักพักเลยไง เทียบกันแล้ว God of War มันคือเกมที่ perfect ตั้งแต่แรกอะดังนั้นถ้าเกิดเอาไปเทียบในแค่ปีนั้นอะผมว่ายังไงผมก็คิดว่า God of War เขาเหนือกว่า แต่ถ้าเกิดจะมาวัดกันในตอนนี้ อันนี้ผมขอเชียร์ Red Dead 2 กันละกัน ก็นั่นแหละครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเป็นไปได้อะผมก็อยากให้ทุกเกมที่ผมรักมันมีครบรส เนื้อเรื่องก็ต้องน่าติดตามหนักแน่นสนุก แต่ก็ต้องไม่เยอะเกินไปจนดูยัดเยียด การนำเสนอก็ต้องแปลกใหม่ไม่ซ้ำซาก ดูตื่นตาตื่นใจตั้งแต่แรกเห็น gameplay ต้องสนุกติดพันและที่สำคัญมันต้องเล่นซ้ำได้ กราฟิกอาจจะไม่ต้องสวยสมจริงทะลุจอ แต่ก็ต้องไม่ดูน่าเกลียดและก็ต้องเหมาะสมกับตัวเกมและยุคสมัย และที่สำคัญตัวเกมจะต้องไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจในการเล่น ถ้าเกิดคอนโซลจะล็อกแค่ 30 เฟรมก็ควรจะเป็น 30 เฟรมนิ่งๆ อะไรประมาณนั้น ถ้าอยู่บน PC ก็ขอแค่ให้มันไม่เด้งหลุดและเฟรมก็ไม่เหวี่ยงเกินไปก็พอ นั่นแหละครับ นั่นคือองค์ประกอบของเกมที่ผมใฝ่ฝันเลย ถ้าเกิดขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป ผมก็คิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้ดูแย่ลงจนกลายเป็นเกมแย่ แต่ผมคิดว่าทุกอย่างมันก็เอื้อหนุนกันนะอาหารจะอร่อยได้ มันก็ต้องใช้วัตถุดิบที่ดี มีการปรุงที่ดี และก็ต้องมีการจัดวางที่สวยงาม มันถึงจะอร่อยและก็น่ากินไปพร้อมๆกัน ซึ่งเกมมันก็เหมือนกันเลย gameplay อ่ะมันจะสนุกอย่างเดียวมันก็เล่นได้ แต่ถ้าเกิดจะให้ดี ถ้าเกิดทุกอย่างมัน perfect ไปหมดเลย ความสนุกที่ได้มันก็จะเพิ่มมากโขเลยทีเดียวนั่นแหละครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันคือองค์ประกอบที่ดีของเกมเทพ มันจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปก็ได้ แต่ก็ไม่ควรที่จะขาดเยอะเกินไป และสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเกมที่ดีควรจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง อย่าลืมมาคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกันเยอะๆนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบเอาไว้ตรงนี้กันละกัน จริงๆแล้วมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ นั่นคือเรื่องราคา แต่ว่าเรื่องราคาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ personal อ่ะ เพราะคำว่าแพงกับถูกแต่ละคนมันไม่เท่ากัน ถ้าเกิดจะบอกว่าไอ้เกมที่เขาขาย 2,000 เนี่ยมันแพง คือในไทยอ่ะใช่ แต่ถ้าเกิดคุณไปทำงานที่อเมริกา คุณก็น่าจะคิดว่าเกม 2,000 คงจะไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจเท่าไหร่ ผมก็เลยคิดว่าเรื่องราคาเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยว แต่ควรไปมองว่าเงินที่เราเสียไปเนี่ยมันคุ้มค่าและก็เต็มอิ่มมากแค่ไหน ถ้าเกิดมันแพงแบบแพงหูดับเลย แต่ว่าเกิดเล่นแล้วฟินเล่นแล้วพอใจมีความสุข แบบนั้นผมว่ามันก็คุ้มค่าแล้วแหละ แต่เอาจริงๆแล้วผมไม่ค่อยแคร์หรอก ผมซื้อเกมมาผมก็มีหน้าที่เอามาแชร์ให้ฟัง ถ้าเกิดเกมสนุกก็ดีไปถือว่ามีกำไร แต่ถ้าเกิดไม่สนุกอย่างน้อยก็ได้คอนเทนต์นะ ก็หวังว่าเกมที่ผมจะมาพูดถึงให้ฟังในอนาคตเนี่ย หวังว่าก็คงจะมีแต่เกมสนุกๆแล้วกันนะ ก็หวังจะให้เป็นแบบนั้น ส่วนจะเป็นเกมไหนหรือว่าจะทำให้ผมมีความสุขหรือไม่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ แต่ว่าสำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชอบวิดีโอตัวนี้คุณก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ